สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี การรีวิว สองกิจกรรมด้วยกันนะคือกิจกรรมตู้ปืนใหม่นะครับแล้วก็ตัวชุดนะครับที่จะกลับมาชุด Flag Four นั่นก็คือ LazyLoxy แล้วก็ของ UrboyTJ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รอชุดนี้นะครับก็ได้โอกาสแล้วเป็นชุดสองชุดที่พี่ชอบที่สุดในเซ็ต Flag Four ด้วยจริงๆหลายๆคนอาจจะชอบชุดออร์แกนิกแต่พี่ชอบสองชุดนี้มากที่สุดนะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มที่อะไรก่อนดีเริ่มที่ ชุดก่อนแล้วกันนะครับชุดก็ ตัวแรกนะครับชุด UrboyTJ นะครับของเรานั่นเองตัวนี้ก็เท่มากๆนะครับเป็นสีชมพูสีมันจะสดใสสดใสหน่อยมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับก็มีตัวเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาทรงผม เฟี้ยวทุกอันนะบอกเลยนะหมุนให้ดูใกล้ๆก่อน และหมุนให้ดูไกลๆนี่ จุมตุดุม ตุดุม นะ ให้ดูเทียส่วนบ้าง ปิด <laughs> ปิดเจอไปไหน ไม่เอาอันไหนดี อันนี้อันนี้อ่า ชึบชึบ เปลี่ยนเก่งๆ กางเกงนี้ก็ได้นะแล้วก็รองเท้าโอเค part แรกก็คือทรงผมนะจะเป็นทรงผมสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะสีเขียวๆฟ้าฟ้า นี่ ตัวนี้ part ที่สองนะครับตัวนี้เป็นเสื้อนะเสื้อจะเป็นเสื้อคอเต่าสีขาวนะครับข้างในแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตสีดำข้างนอกมี fur ด้วย fur สีชมพูนะข้างหลังมีเขียนว่า Free Fire ตรงนี้เห็นไหม เท่มากๆนี่ รองเท้านะครับรองเท้าจะเป็นรองเท้าสีทองตัวนี้ ส่วนส่วนที่เหลือนะครับก็มี แว่นตาและกางเกงนะแว่นตาให้ดูแว่นตาได้เลยไม่ต้องเปลี่ยน เป็นแว่นตาแว่นตากรอบทองนะครับแล้วก็ตัวแว่นเนี่ยจะเป็นสีชาๆนะครับมองเห็นสายตาข้างในอยู่ ส่วนกางเกงนะครับก็จะเป็นกางเกงแบบฮิปฮิปนะกางเกงแบบ สไตล์แบบฮิปฮอป street street หน่อยนะครับ มีเส้นสายโยงโยงอยู่แล้วก็มีโลโก้ Flag Four ด้วยเห็นไหมเท่มากๆชุดนี้ก็ออกแบบโดยทีมงานคนไทยนะครับเพราะเป็นชุดที่เราไป collab กับศิลปินชาวไทยนั่นเอง กางเกงสวยนะครับเอาไปใช้ได้กับหลายชุดเลยแว่นก็สวยเสื้อก็สวยสวยทั้งตัวจริงๆนะนี่ตัวที่หนึ่ง
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau
ส่วนตัวที่สองนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่พี่ชอบมากๆนะครับก็คือของ ที่เรา collab กับ LazyLoxy นั่นเองนะครับมีห้าส่วนด้วยกันเช่นเดียวกันเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ทรงผมเหมือนกันเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆตัวนี้จะมีกิมมิคนะครับเยอะแยะมากมายแทรกคำว่าแบบ warm light นะเห็นปะที่รองเท้าเป็นคำที่เขาแบบใช้บ่อยนะครับ นี่ ให้ดูทีละส่วนบ้าง อันนี้ ไม่เอา อันนี้นี่นี่ อืมหากางเกง ปกติกางเกงใช้รีวิวเป็นกางเกงพี่แจ๊ด นะครับ นี่ part แรกทรงผมนะเป็นทรงผม เขาเรียกว่าไอเดีย เจ็ดสามเหรอ <laughs> ทรงผมเจ็ดสามเหรอแต่สีสวยทรงสวยนะครับตัวนี้ เนี่ยพอมันมีหน้าตาแล้วมันแบบ เออมันอย่างนี้ สีก็สวยทรงก็สวยนะครับสำหรับทรงนี้ นี่ part ที่สองเป็นตัวเสื้อนะครับตัวเสื้อจะเป็นสีเขียวดำขาวนะครับ Free Fire บอกเลยว่าไม่มีเสื้อสีสวยๆแบบนี้หมายว่าสีเขียวแบบนี้ที่สวยๆนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำออกมาแล้วค่อนข้างเขาเรียกว่า มีความเข้ากันนะครับมีความเข้ากันมีความสวยอยู่ นี่ ส่วน part รองเท้าก็อย่างที่บอกว่าจะแทรกคำว่า warm light เข้าไปนะครับ สำหรับแฟนคลับพี่ LazyLoxy ก็อย่าลืมจับจองเป็นเจ้าของมีคนขอให้เอากลับมาเยอะมากนะครับตัวนี้ ก็ได้โอกาสเอากลับมาแล้วนะส่วนที่เหลืออีกสอง part ก็คือ part แว่นตานะครับแว่นตานี้ก็เท่ เป็นแว่นตากรอบดำนะตัวเลนส์นี้จะเป็นสีแบบคล้ายๆตะกั่วตะกั่วนะจะไม่ดำนะครับจะออกแนวแบบตะกั่วตะกั่วนิดนึงเห็นไหม แล้วก็กางเกงนะครับกางเกงเป็นกางเกงยีนแล้วบอกว่ากางเกงยีนสีอ่อนๆแบบนี้ใน Free Fire จะมีไม่ค่อยเยอะด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับมีเขียน เอฟ เอฟ นะครับย่อมาจาก Free Fire แล้วก็มีการฉีกของกางเกง สวยมากๆนะ สองตัวนี้นะครับจะมาอยู่ในกิจกรรม ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่วันที่วันที่สิบ ใช่สิบสามป่ะ สิบสามนะครับ สิบสามไปจนถึงยี่สิบนะครับ เป็นกิจกรรมกาชาที่เราสามารถเอาโทเค็น ไปแลกชุดที่เราอยากได้ได้นะครับอยากได้ชุดไหนก็เก็บโทเค็นไปแลกกาชาจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามถึงยี่สิบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบสามถึงยี่สิบ ต่อมาไปดูเรื่อง skin ปืนที่จะเข้ามาในตู้บ้างดีกว่านะตู้สุ่มอาวุธของเราเนี่ยรอบนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามไปจนถึงวันที่สิบเดือนแปดนะครับ ยาวๆไปเลยเกือบหนึ่งเดือน โดยที่ของข้างในเนี่ยจะมีปืนใหม่อยู่หนึ่งปืนนะครับแต่เดี๋ยวพี่จะรีวิวไปสองปืนเลยละกันเพราะมันจะมีปืนที่เข้าคู่กันด้วยแต่ว่าปืนที่เข้าคู่เนี่ยรอน่าจะอยู่ในกล่องนะครับตอนที่ปืนนี้ออกจากตู้แล้วก็กล่องมาขายนะ แต่ข้อดีของการสุ่มในตู้ก็คือน้องจะได้การันตีแน่นอนถ้าน้อง สุ่มไปเรื่อยๆรวมไปถึงเวลาที่เรา สุ่มในตู้เนี่ยบางทีเราไปได้ตั๋วใช่ไหมจากกิจกรรมมาหรือว่าได้ตั๋วจากเว็บไซต์ลดราคากิจกรรมลดราคาทั้งหลายมาเนี่ย <coughs> เราก็สามารถเอามาสุ่มได้ในราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าไปซื้อในกล่องใหม่ๆถูกปะ ปืนนี้นะครับ Q Spark Shinobi น่าเท่มากๆ เป็นปืนคอสนะครับ ปืนใหม่ของเรานั่นเอง ซึ่งปืนคอสเนี่ยเวลานั่งยิงเนี่ยมันจะเปลี่ยนโหมดในการยิงด้วยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครที่อยากได้ปืนที่ มีโหมดในการยิงหลากหลายลองไปเล่นปืนคอสดู ก็เป็นปืนที่นานๆจับทีของพี่นะครับ ยัง ยังเขาเรียกว่ายังเล่นไม่ถนัดตรงที่แบบเฮ้ย จังหวะนี้ควรปรับมานั่งยิง จังหวะนี้ควรยืนยิงอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าดีนะครับ บวกทั้ง damage แล้วก็ระยะทำให้เราสามารถยิงได้เต็ม damage ที่ระยะไกลขึ้น แล้วก็ยิงได้ damage แรงขึ้นด้วย ส่วนความเร็ว reload ที่ลดลงไปต้องบอกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ เนื่องจากว่า เอาไม่ค่อยได้ reload บ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็ยิงเขาให้ตายก่อนค่อย reload ก็ได้นะตัวนี้ อีกปืนหนึ่งนะครับที่เป็นปืนคู่กัน แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ในกล่องนะครับ ซึ่งยังไม่มาขายก็คือตัวปืน เอ็ม สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ Q Spark Shinobi ตัวนี้จะบวกอัตราในการยิงแล้วก็บวกการเจาะเกราะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ต้องมีคนเอาไปเทียบกับตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าข้อดีข้อเสียต่างกัน ตัวนี้จะยิงรัวกว่านะครับ น้องก็สามารถยิงได้เร็วกว่า แต่ข้อดีของตัวนี้คือมันยิงแรงกว่า ยิ่งยิงคนที่ใส่เกราะสอง สาม สี่น้องเอ้ย เจ็บๆมาบอกเลยนะครับ อัตราในการยิงก็หายไปแค่หนึ่งนะ รวมไปถึงของที่ลดลงไป ตัวนี้มันลด magazine ไปถูกปะแต่ตัวนี้มันลดความเร็วในการเคลื่อนที่ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ลดไปแล้วดีที่สุดคือความเร็วในการเคลื่อนที่ เพราะปกติเราไม่ได้ถือปืนวิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ถือปืนวิ่งเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ลดลงไปเหมือนจะไม่ลดอะไรเลยนะ กลายเป็นว่าปืนนี้เหมือนได้บวกอัตราในการยิงแล้วก็เจาะเกราะมาฟรีๆโดยที่ไม่เสียค่า status อะไรไปนะครับ เทียบกับตัวนี้คือยิงเร็วกว่า แต่ว่าจะเสีย magazine ไป อันนี้น้องลองไปดูแล้วกันว่าชอบความเร็วในการยิงมากๆ หรือว่าชอบแบบ ยิงไม่ต้องแรงแต่ว่ายิงไม่ต้องเร็วแต่ว่าแรงขึ้นนะครับ จบแล้ว สำหรับ กิจกรรมสองกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย ช่วงนี้ของแจกฟรีเยอะนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่น Free Fire กัน ไปแล้ว บ๊ายบาย